นั่งเล่นยิ้มอยู่คนเดียว ไอวะ ไอวะคะ มีออยสวยเหมือนซองเฮเคียวเลยโห ได้ยินไหมบีม นี่เราไม่ได้อ่านอุ้ยมีคนเขาส่งหมีให้ หมามีฝากจับแก้มอัญญาหน่อยค่ะอ่ะจับแก้มให้ตืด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  <laughs> มันรำคาญ ทำอะไรทำอะไร คนหนึ่งก็จะเล่นจิ๊กซอว์คนหนึ่งก็จะฟังเพลง อุ้ย อุ้ย ไอ้ว่าทำอะไร อุ้ย ตบมือตบมือตบมือ รักกลุ่ม ไลน์ โอ แอล บี เอฟ ซี เขาโพสต์เลยมาทันขอบคุณนะคะ อ๋อ โอ แอล บี เอฟ ซี ในกลุ่มเขาโพสต์กันเหรอว่าเราไลฟ์ใน TikTok สำหรับคนที่แบบว่าเอออยากจะติดตามว่าเรามีงานที่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่บ้างนะ ก็สามารถไปติดตามในเพจ โอ แอล บี เอฟ ซี ได้นะคะ หรือว่าเขาก็มีกลุ่มไลน์ที่เอาไว้แบบว่าพูดคุยกันนะ ก็เข้าไปแอดได้นะคะ มีแค่เพจเดียวแหละ ก็เป็นเพจตั้งแต่แบบ ตั้งแต่บีมเข้าวงการนะ ก็คือน้องที่เขาหูจริงๆเพจนี้ก็มา ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ สุด